สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูมากินข้าวอยู่แถวบ้านหนูนะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟเลยค่ะ มากินข้าวเตรียมพร้อมที่จะไปหายายกันนะคะ ไปกันค่ะ มาดูรถด้วยนะคะ
เราสองคนเนี่ยก็สั่งกันแบบเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูราดข้าวกันไปเลยค่ะ เอวาเขาก็ไปยื่นกระดาษให้นะ เราก็นั่งรอกันอยู่สักพักนึงค่ะ ก็ได้เมนูกันมาเลย เอวาเขาสั่งเป็นไข่เจียวราดข้าวมาเลยนะ ของรถก็เป็นผัดพริกแกงไก่ค่ะ เราก็กินกันอย่างสบายใจนะคะ จะได้รีบไปกันต่อค่ะ วันนี้รถก็จะตั้งใจไปลาตาชมยายหวานนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับสเปนแล้วนะ เราก็รีบไปกันแต่เช้านะคะ จะได้แบบว่ากลับมาตอนเย็นทันเวลาค่ะ และก็ไม่ลืมที่จะสั่งเมนูโปรดเนี่ยไปฝากตาชมยายหวันด้วย และไปส่งจดหมายที่ลูกค้าสั่งพริกทอดสเปนรอบสุดท้าย พอมาถึงบ้านพ่อแม่ได้สักพักเนี่ยพ่อบอกว่าพาไปกินข้าวหน่อยสิอยากจะไปกินข้าวแบบที่ไกลๆนะ ก็เลยพามาที่บ้านมุงนะคะ เนินมะปรางค่ะ ขับรถมาอยู่แป๊บเดียวนะ ประมาณ 30 นาทีได้ เราก็มาเยือนสถานที่แห่งนี้นะคะ ฝนก็ตกพอดีเลย เราก็ถ่ายรูปกันได้สักพักหนึ่งนะ แล้วก็มาแวะทานอาหารกันเล็กๆน้อยๆค่ะ ร้านนี้เลยนะ กลับมาถึงบ้านนะ แม่ก็กำลังทำกับข้าวกลิ่นหอมๆพอดีเลย ฝนก็เริ่มที่จะตกหนักแล้วนะ รถก็อดใจไม่ไหวค่ะ มาเด็ดผักนี่ก็เลยกลัวจะลืมไม่ใช่ไรหรอก เอากลับไปที่สเปนนะ ฝนก็ตกหนักอยู่สักพักเลยนะ
นะ
เราก็รอค่ะ และสุดท้ายพอมันหยุดนะ เราก็มาหาชิมผลไม้ที่มันเหลืออยู่ตอนนี้นะ นั่นก็คือชมพู่หวานสวยมากเลย เป็นพวงสุดท้ายนะที่เห็นนะคะ ตอนนี้นะ เอวาเขาบอกเฮ้ยรสชาติหวานดีมากๆเลย และผลไม้อันสุดท้ายนะ ที่เราจะต้องเด็ดกินค่ะ เพราะว่ารอมานาน 3 เดือนเลยนะเนี่ย นั่นก็คือมะพร้าวหอมค่ะ เด็ดมาสัก2ลูกเลย กำลังละอ่อนเลยนะคะ มาดูเนื้อในกันนะ จัดการทำเองหมดเลยนะคะ เพราะว่าอยากกินมากๆ และดูสิ ดูดน้ำมะพร้าวไปด้วยนะ แล้วก็ชมพู่เนี่ยก็กินไปด้วยกำลังอร่อยเลยนะคะทุกคน กินจนหนำใจเข้าไปนะ คนละ1ลูกกับเอวานะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูน้องไก่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วมันเฉอะแฉะไปหมดเลย ก็รีบลาพ่อแม่ด้วยนะ เพราะว่าจะต้องขับรถเนี่ยกลับเข้าเมืองที่พิษณุโลกแล้วค่ะ ไปเก็บข้าวเก็บของนะ ก็จะแวะมาที่ตลาดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะกินอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ เราก็ได้แค่ยำมากินนะ ส่วนเอวาก็ได้เมนูโปรดของเขาไปค่ะ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะกินอาหารให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะ แต่ก็นึกขึ้นได้ค่ะ ก็เลยต้องวางอาหารเอาไว้ก่อนนะ ก็มาตัดต้นโมกนี้ละค่ะ มันโตเร็วมากๆเลย ก็เลยแบบว่าให้มันเหี้ยนไปเลยนะ เอาประมาณแบบว่าไม่เสือซากเหลือตออะไรเลยค่ะ มันจะได้แบบว่าโตช้ามาก เพราะว่ากว่าเราจะกลับมาอีกทีนะ มันก็พุ่งงามสง่างามแล้วค่ะ ช่วงนี้นะ ฝนมันตกบ่อยๆนะคะ เราก็ช่วยกันนะ สองคนกับเอวา ลากมันไปทิ้งค่ะข้างๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นสถานที่เขาทิ้งกิ่งไม้อะไรกันด้วยนะ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ตัดต้นโมกได้ดีที่ว่าต้นโมกมันหักแตกง่ายนะคะ ทิ้งมันไปให้หมดเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปอาบน้ำกันนะร้อนมากๆเลยค่ะโอ้ยบรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยเมืองไทยนะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะ สวยงามอลังการค่ะ โล่งไปเลย กระเป๋า2ใบค่ะ ที่จะต้องเตรียมเดินทางนะ แล้วก็ข้าวของเล็กๆน้อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มั่นใจเรื่องของกิโลนะคะ ว่าจะใส่อะไรไปบ้างนะ พรุ่งนี้ค่อยจัดละกัน วันนี้ก็นอนหลับฝันดี
หนูกินทั้งหมด
ดีมากดีมาก เยอะแยะเลย
กินให้หมดเลย
มีแต่ขนม เมื่อกี้พนักงานที่เซเว่นเขาก็แซวน้องว่า โอ้โห มีขนาดนี้เลยเนี่ยผมไม่เคยได้ขนาดนี้เลย
อันนี้ใครเคยกินไหมหนูเคยแม่รถเคยมีไว้แต่น้องกินไม่ได้แม่รถเลยให้หนูมันอร่อย
อ๋อกำลังจะไปส่งอ้วนนะคะ ที่โรงเรียนนะ
หนูติดลูกอมอันนี้ที่สุด
ที่บ้านนั่นแหละ ตอนนี้ก็ใกล้จะ7 โมงแล้ว อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยอะฝนเหมือนทำท่าจะตกด้วย ไป
ส่งน้องเอวาถึงบ้านเรียบร้อย เขาก็จัดการอาหารเช้าของเขานะ แล้วก็เข้าเรียนค่ะ ส่วนรถเนี่ยก็ไปหาซื้อของต่อค่ะ เพราะว่าลืมกางเกงคุณปู่อันเดรสเนี่ยสั่งให้ซื้อกางเกงช้างค่ะ รถก็ต้องขับรถไปดูที่ตลาดนะ ดีที่ว่าเขาเปิดตอนเช้าเลยนะ รถก็ได้กางเกงมาฝากคุณปู่คุณย่าค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็จัดแจงกระเป๋าของตัวเองนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะ ของที่ยังขาดเหลือๆอะไรเนี่ย ก็ทำให้หมดทุกอย่างนะคะ ไม่มั่นใจน้ำหนักกิโลมันด้วย เพราะว่าทำกิโลแตกหักไปค่ะ ยังไม่ทันได้ชั่งเสร็จหมดทุกอย่างนะ ก็ต้องจัดแจงกับจัดของเนี่ยใส่กระเป๋าให้เสร็จหมดทุกอย่างก่อนค่ะ เพราะว่ารถจะต้องไปชั่งกิโลอีกทีนะคะ ที่สนามบินนู่นเลย ขับรถหาที่ชั่งกิโลตั้งหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าจะเป็นที่บิ๊กซีหาไม่เจอสักอันเลยค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาที่บ้านอีกรอบนะคะ มาอาบน้ำแต่งตัวค่ะ แล้วก็มาค้นพบว่าตัวเองนะคะ เป็นเมนซะด้วยนะ ในวันเดินทาง โอ้โห มันสุดยอดเหลือเกินเลย รถไม่อยากจะนึกถึงตอนเดินทางว่าจะเป็นลักษณะไหนนะ และที่สำคัญนะ ที่บ้านไม่มีผ้าอนามัยอันใหญ่ค่ะ มีแต่อันเล็กก็ต้องรีบใส่อันเล็กเนี่ยค่ะ ไปตลาดนะ แล้วก็ไปหาซื้อผ้าอนามัยทั้งที่แบบว่าหัวเนี่ยยังคาผ้าขนหนูอยู่นะ เพราะว่าสระผมยังไม่แห้ง ทุลักทุเลมากเลยนะคะ กว่าที่จะทำอะไรเองได้หมดทุกอย่างขนาดนี้นะคะ ใช้เวลานานมากเลยนะทุกคน เพราะว่ากระเป๋าหนักใน 25 กิโล แล้วกระเป๋าหิ้วอีกนะ 7 กิโล ลากไปใส่รถค่ะ เตรียมไว้ก่อนนะ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะ แล้วก็ฝนทำท่าจะตกมาอีกแล้ว ดูสิ รถเนี่ยตั้งใจจะเรียกแท็กซี่ที่จะไปส่งที่สนามบินนะ สุดท้ายขับรถไปเองดีกว่าค่ะ เพราะว่ารองเท้าก็ไม่มีนะ จริงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เตรียมชุดหรือว่ารองเท้าทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะ และที่ความที่เราเป็นเมนส์นะ เราก็กลัวว่าการเดินทางมันจะชุดจะอึดอัดเกินไป เราก็เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะ ก็นั่นแหละ ก็เลยต้องไปหาซื้อรองเท้าที่บิ๊กซีค่ะ รองเท้าสำรองเนี่ยมันก็มีอยู่นะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้ซักเลยนะ ก็ดำค่ะ ไม่อยากจะใส่ แล้วก็รองเท้าแตะที่แบบว่ามันก็โอเคนะ ที่สามารถใส่เดินทางได้ แต่ว่ามันจะไม่สุภาพนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นั่นแหละค่ะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สำรวจบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ขับรถมาที่สนามบินที่พิษณุโลกนะ ตอนนี้รอเครื่องอยู่นะ จากพิษณุโลกเนี่ยมาถึงที่สุวรรณภูมิตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆได้ค่ะ เช็คอินอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ เราก็จะเตรียมตัวเดินทางไปที่โดฮาจ้า ตี 5 กว่าๆมาถึงที่โดฮานะ แล้วก็รอเปลี่ยนเครื่องที่จะไปมาดริดนะคะ ก็เดินทางมาถึงมาดริดเนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงหน่อยๆได้ ก็รีบขึ้นเครื่องอีกค่ะ เพราะว่าจะต้องเดินทางมาที่จังหวัดที่รถอยู่นะคะ และรถก็มาถึงที่สนามบินจังหวัดที่บ้านแล้วนะ ลูซี่กับป๊าป๊าเนี่ยเขาก็มารออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนที่ถึงมาดริดเนี่ยรถก็คุยกับป๊าป๊านะว่าเนี่ยตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องอยู่นะอะไรประมาณนั้นค่ะ เขาก็ดูดีใจมากเลยนะคะว่าแม่รถจะมาแล้ว พอรถมาถึงรถก็ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะ พอเจอลูซี่โอ้โหบอกตามตรงว่าหัวใจนี่แบบพองโตมากเลยดีใจสุดๆนะ นานมากที่เราไม่ได้กอดกันเลยนะ 3 เดือนเต็มๆ ลูซี่ก็เช่นกันนะคะ ดีใจสุดๆเลย คลิปนี้คุณสามีเขาถ่ายนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเสียงแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็ได้ดูแบบนี้แล้วกันนะทุกคนคะ กอดกันรักกันใหญ่เลยค่ะ คิดถึงกันมากๆนะ ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกนะว่าประมาณไหนนะคะ ดูในภาพในคลิปเอาแล้วกันนะว่าคิดถึงกันมากขนาดไหนนะ
ไปเดินไปแล้วเดินไปกับป๊าป๊า
รถก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยหายห่วงแล้วนะคะ เจอหน้าลูกสามีโอเคหมดแล้วทุกคน ขอบคุณมากคลิปนี้ไปนะ สวัสดี